Thinkingradio Podcast. Intense in every sense, intent in every thought.
วันนี้สงครามยูเครนเข้าสู่วันที่ 461 มีความเคลื่อนไหวที่ร้อนแรงต่อเนื่องครับ ล่าสุดเช้าวันนี้เองเวลาที่มอสโก ซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัสเซียนั้นตกเป็นเป้าการถล่มโจมตีของกองกำลังโดรน รวมกันแล้วกว่า 30 ลำครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เมืองหลวงของรัสเซียถูกถล่มด้วยโดรนคามิกาเซ่หรือโดรน ที่พร้อมที่จะพิฆาตและ พลีชีพตัวเอง โดรนไม่มีชีวิตหรอกครับแต่ว่าเขาใช้คำว่าคามิกาเซ่เพื่อจะให้เห็นภาพว่าโดรนกำลังจะสามารถพุ่งทำลายล้างเป้าหมาย โดยไม่จำเป็นต้องมีนักบินและโดยมีต้นทุนที่ต่ำสามารถบินได้ไกล ถ้าหากโดรนเหล่านี้ที่โจมตีมอสโกเช้าวันนี้เป็นของยูเครน แปลว่า จะบินจากชายแดนยูเครนมาถึงมอสโกนี่ 1,000 กิโลเมตรทีเดียวนะครับ นาทีนี้ขณะที่ผมรายงานอยู่นี่ยังไม่มีใครประกาศแสดงความรับผิดชอบ ที่ผ่านมาทุกครั้งที่มีโดรนโจมตีจุด ที่ห่างไกลจากมอสโกแต่อยู่ในดินแดนรัสเซียโดยเฉพาะที่อยู่ติดกับชายแดนยูเครนนั้น รัฐบาลกรุงเคียฟจะปฏิเสธความรับผิดชอบ จะบอกว่าไม่เกี่ยว แต่ว่าครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะมีหลักฐานพอสมควรครับว่า ยังไงยังไงก็ต้องโยงกับยูเครนครับ เพราะว่าสื่อหลายกระแสรายงานตรงกันบอกว่าโดรนบางลำที่ร่วมปฏิบัติการครั้งนี้นั้นเป็นแบบ UJ-22 Airborne Attack Drone ซึ่งออกแบบเพื่อใช้สำหรับการโจมตีทางอากาศโดยเฉพาะสามารถบินได้ไกลถึง 800 กิโลเมตรรับน้ำหนักได้ 15-20 กิโลกรัม และโดยเฉพาะ โดรนรุ่นนี้ ผลิตโดยบริษัท UKR Jet หรือว่า Ukraine Jet ซึ่งเป็นบริษัทผลิตโดรนเพื่อการทหารของยูเครนโดยเฉพาะ ทันทีทันใดที่เกิดเรื่องทางการรัสเซียก็ยอมรับว่ามีการ ถูกถล่มโจมตีเป้าหมายกลางกรุงมอสโกทีเดียว นายกเทศมนตรีมอสโกประกาศเลยครับ ว่า น่านฟ้าของรัสเซีย เหนือ มอสโกกำลังถูกละเมิด มีการใช้ระบบต่อต้านอากาศยานยิง โดรนที่รุกล้ำเข้ามานั้น ตกเกือบหมด แต่ว่าเป็นจังหวะเดียวกันครับกับที่รัสเซียถล่มโจมตียูเครนโดยเฉพาะเมืองหลวง คือกรุงเคียฟอย่างต่อเนื่องและก็ถี่ยิ่งขึ้นในช่วงหลัง เพียงแค่ ถึงวันนี้ ก็คือ วันที่ 30 พฤษภาคม ปรากฏว่ากรุงเคียฟนั้นเป็นเป้าการถูกถล่มโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนของรัสเซียเป็นครั้งที่ 17 แต่ว่าอยู่ดีๆวันนี้ก็มีฝูงโดรนเปิดศึกโจมตีเป้าหมายกลางกรุงมอสโก เหมือนกับเป็นการแก้แค้นจากฝ่ายยูเครน ถึงขณะนี้ยังไม่มีปฏิกิริยาจากทั้ง ผู้นำของรัสเซียคือปูตินและ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครน แต่ว่ามันก็สอดคล้องกับคำประกาศของเซเลนสกี้เมื่อคืนนี้เองครับ ที่ออกมาบอกว่าได้ประชุมเหล่าบรรดาผู้บัญชาการทหาร และได้มีการสรุปแล้ว มีการกำหนดกรอบเวลาที่จะเริ่มปฏิบัติการรุกใหญ่หรือ Counter Offensive ต่อรัสเซียแล้ว แปลว่ายูเครนพร้อมจะเปิดศึกใหญ่กับรัสเซียครับ แต่จะโยงกับการโจมตีมอสโกด้วยกองกำลังโดรน ของวันต่อมาคือเช้านี้หรือไม่ยังยืนยันกันไม่ได้ การโจมตีครั้งนี้ ต่อเป้าหมายในกรุงมอสโกนั้น อาคารหลายแห่งได้รับความเสียหายแต่ว่าเป็นการความเสียหายเล็กน้อยครับ เจ้าหน้าที่รัสเซีย บอกว่า สามารถที่จะดับไฟและหลายๆจุดที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บก็ ส่งโรงพยาบาลได้ทันท่วงที แถลงการทางการของมอสโกบอกว่าระบบป้องกันทางอากาศ ได้ยิงโดรนหลายลำตก ขณะที่บินใกล้มา สู่เป้าหมายกลางกรุงมอสโก สื่อรัสเซียรายงานตรงกันนะครับว่า30ลำครับโดรนทั้งหมดเนี่ยที่ถูกทำลายในภูมิภาคมอสโก และก็โดรนหลายลำตกลงบนหลังคา หลังจากที่ถูกสอยลงมาด้วยระบบต่อต้านอากาศยานของรัสเซียเอง วันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองครับ หัวหน้าหน่วยข่าวกรองทางทหารของยูเครน นายพลกริโล บูดานอฟ ออกมาเตือน รัสเซียนั่นแหละครับว่ายูเครนอาจจะตอบสนองอย่างรวดเร็วฉับพลันต่อการโจมตีด้วยขีปนาวุธของรัสเซียหลายครั้งต่อกรุงเคียฟในช่วงหลังนี้ ถี่ขึ้นหนักขึ้น แต่ว่าคำเตือนจากหัวหน้าหน่วยข่าวกรองยูเครนนั้นจะหมายถึง การ ตอบโต้อย่างฉับพลันอย่างที่เห็นเช้าวันนี้หรือไม่ยังไม่มีคำตอบเช่นเดียวกัน ผมเห็นคลิปที่โพสต์ในโซเชียลมีเดียก็เห็นร่องรอยของควันบนท้องฟ้าเหนือเมืองหลวงของรัสเซียชัดเจนครับ อีกบางคลิปก็เห็นหน้าต่างของตึกที่แตกกระจุยจากแรงสั่นสะเทือนของการโจมตีครั้งนี้ ทางการบอกว่ามีการอพยพผู้คนบางส่วน ออกไปจากที่พักอาศัยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สิน มากไปกว่านี้ บรรณาธิการของ BBC ประจำรัสเซียสตีฟ รูเซนเบิร์กก็รายงานขึ้น Twitter ทันทีเหมือนกัน บอกว่าตอนเวลา 6:24 น.เช้าวันนี้เอง เพิ่งจะรุ่งสาง เขาบอกว่าทางตะวันตกเฉียงเหนือของมอสโก ได้ยินเสียงระเบิด ลูกที่สอง 6:58 ห่างไปเพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมง มีระเบิดลูกที่สองดังขึ้นมา บรรณาธิการข่าว BBC คนนี้บอกว่า จากรายงานผ่านโซเชียลมีเดียที่เขาตรวจสอบอยู่เนี่ยพอจะอนุมานได้ว่าผู้คนจำนวนมากในพื้นที่มอสโกก็ได้ยินเสียงระเบิดเช่นเดียวกัน นี่ครับ นี่เป็นปรากฏการณ์ที่เราต้องเริ่มกังวลแล้วล่ะครับว่านี่เป็นการเปิดศึกโดรนทั้งสองด้านละ มอสโก กรุงเคียฟ ต่างคนต่างส่งโดรนถล่มและมีเป้าหมายคือการตัดขาอีกฝ่ายหนึ่ง จะลามไปเป็นการเผชิญหน้าระหว่างรัสเซียกับตะวันตกหนักหน่วงขึ้นหรือไม่ ยิ่งมีการออกข่าวก่อนหน้านี้ว่าทางตะวันตกพร้อมจะส่งเครื่องบินรบ F-16 มาให้กับยูเครน และตามมาด้วยการถล่มโจมตีด้วยโดรนเช่นนี้ ปูตินคงจะอยู่เฉยๆไม่ได้ และเคยประกาศเอาไว้ครับว่าถ้าหากดินแดนรัสเซียถูกโจมตีแล้วก็จะตอบสนองอย่างรุนแรงรวดเร็วและหนักหน่วงแน่นอน จับตาดูครับปฏิกิริยามีมาแน่ คืนนี้พรุ่งนี้ ต้องดูให้ดีครับว่าสงครามยูเครนกำลังจะเข้าสู่จุดที่หวนคืนลำบากจริงๆครับ
Thinkingradio Podcast. Intense in every sense, intent in every thought.